สวัสดีครับ ท่านสมาชิกทุกท่านครับ สำหรับการอัปเดต mobileapplication ตัวล่าสุดนะครับ มีการปรับปรุงในบางจุดนะครับ ที่จะทำให้ท่านสมาชิกสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นเพิ่มอีกขั้นนะครับ อันดับแรกนะครับสหกรณ์ได้เพิ่ม widget ตัวหนึ่งเข้าไปในข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็คือท่านสมาชิกสามารถ ดูลายเซ็นของตัวเองได้นะครับ เดิมทีมันไม่มีนะครับในข้อมูลส่วนตัวตรงนี้แต่สหกรณ์เพิ่มขึ้นมาให้ท่านตรวจสอบว่าปัจจุบันตัวนี้ลายเซ็นของท่านเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือ เดิมทีการส่งคำขอ เปลี่ยนแปลงเงินหักฝากรายเดือนนะครับ เดิมมันอยู่ในแท็บอื่นๆ ตรงนี้ถือว่ายกเลิกนะครับ แล้วมา เพิ่มเติมในวิดเจ็ตเงินฝากแทน เพราะว่ามีสมาชิกหลายท่าน คอมเมนต์เข้ามาว่าใช้งานยากไม่เข้าใจนะครับ ก็เลยปรับปรุงแก้ไขใหม่ให้ใช้งานง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ วิธีการครับก็ไปที่วิดเจ็ตเงินฝากนะครับ ตอนนี้ท่านมีกี่เล่มท่านก็เลือกได้เลยนะครับสมมติว่าผมเลือกเล่มที่1นะครับ ผมเอามือแตะ บนสมุดสีเหลืองหรือพื้นที่ว่างนะครับปุ๊บ ก็จะเป็นการเปิดอีกหน้าหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ท่านสามารถแจ้ง เปลี่ยนแปลงเงินหักฝากรายเดือนได้เลยนะครับ มีกี่เล่มท่านก็แตะได้เลยที่แต่ละเล่มนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ เราก็กดที่ปุ่ม แจ้งเปลี่ยนแปลงเงินหักฝากนะครับ1ครั้งปุ๊บ ในตรงนี้ก็จะมีตัวเลือกอยู่2ตัวเลือกหลักๆเลยนะครับ ก็คือ ยกเลิกหักฝากรายเดือน แล้วก็ เลือกจำนวนเงินที่ต้องการนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะแจ้งยกเลิกนะครับเราก็แตะจากสีแดงปุ๊บก็จะเป็นสีเขียว นะครับ หรือถ้าเรา เลือกเป็นหักฝากนะครับ เราก็แตะไปตรงจำนวนเงินได้เลย แล้วก็ใส่จำนวนเงินตรงนี้ เดิม 500 อย่างนี้ครับ แก้ตัวเลขได้ตลอดนะครับ 550 อย่างนี้ก็ได้ครับ จากนั้นก็ กดปุ่มส่งคำขอนะครับ เหมือนเดิมนะครับสหกรณ์จะตัดงานทุกวันที่ 25 ของเดือน นะครับ ถ้าส่งคำขอหลัง วันที่ 25 ของเดือนนั้น หลังจาก 16.30 ก็จะเป็นเดือนถัดไปเหมือนเดิมนะครับ ตัวอย่างนี้ผมส่งคำขอไปปุ๊บ ส่งคำขอสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าผม แตะปุ๊บแล้วมาดูอีกครั้งหนึ่ง คำขอก็จะบอกว่าอ๋อคำขอที่ส่งไปแล้วเนี่ย ให้หักฝากเดือนละ 550 ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนใจหรือยกเลิกนะครับ เราก็แค่กดปุ่มลบคำขอ แต่นะครับแต่ ถ้าหากว่า ฝ่ายธุรการเข้าพิมพ์คำขอออกไปแล้ว ปุ่มนี้จะลบไม่ได้นะครับ แต่ในตัวอย่างนี้ถ้าฝ่ายธุรการเขายังไม่ได้พิมพ์คำขอนะครับ ผมสามารถลบได้ ปุ๊บแล้วก็ตกลง ลบคำขอเรียบร้อยปุ๊บ คำขอผมก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าฝ่ายธุรการเขาพิมพ์คำขอออกไปแล้วเขารวบรวมคำขอรายเดือนอะไรต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยเราจะลบไม่ได้นะครับถ้าเราจะแก้ไขเราต้องติดต่อโดยตรงที่ฝ่ายธุรการเลยนะครับถ้าเรามีอีกเล่มหนึ่งล่ะเราจะทำยังไงเราก็แตะอีกเล่มหนึ่งเหมือนกันครับแตะปุ๊บ มันก็จะเหมือนกับพลิกหน้ามาเองนึงก็ส่งคำขอแบบนี้เหมือนกันเลยจะยกเลิกก็ได้หรือจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ สำหรับการ ตัวอย่างการส่งคำขอเปลี่ยนแปลงเงินหักฝากประจำเดือนสำหรับ SMA เวอร์ชันใหม่ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ